Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Blade and Soul สอง นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขาเปิดทดสอบในส่วนของประเทศ Japanese นะกับไต้หวันนะท่านผู้ชมนะหรือว่าประเทศญี่ปุ่นกับไต้หวันนะครับ มีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็ พี ซี เลยนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคุณดูเนาะโคตรโหดโคตรตรึงคนดู ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวอ่า MMORPG ทรี ดี นะครับท่านผู้ชมนะเออสนุกนะครับท่านผู้ชมมีให้เล่นนะถึง สาม เผ่าเลยนะ แล้วก็เลือก สองเพศได้นะเผ่าอ่าในส่วนของภารกิจนะครับท้าทาย dungeon อะไรพวกนี้ครับไอเทมชุด costume อะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะอ่าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะวันนี้ผมก็เห็นอ่าเขาลงมานะท่านผู้ชมนะในเพจเล่นเล่นเกมอะไรดีข่าวเกมมือถือนะครับอย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับอันนี้เป็นเครดิตเขานะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเกมนี้มีภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับยังไม่มีในส่วนของภาษาไทยนะภาษาอังกฤษกับภาษาจีนภาษาเอ่อญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม นะ
There's a downhill slope here.
โอเค
Press and hold this during a sprint to slide.
เอาอ่ะยัง รอยังตรึง
Now, try to slide.
โอเคกดสไลด์ไหนกดสไลด์
See you later. <laughs>
โอเค let's go boy อ๋อเรากดเรากดวิ่งไวๆได้โอเคเดี๋ยววันหนึ่งคนดูผมกดวิ่งไวๆก่อนแล้วก็สไลด์นี่โคตรตรึงเฮ้ยมาแล้วว่ะ
Wait, this is a Caesar. How did this...
ไปถึงเวลาสู้ กับบอสนะท่านผู้ชมนะ
Fight the Caesar using Tree Sacrifice. Press the button below to use a technique.
โอเค กดหนึ่งสองสาม แอสเอ้ยเอาดิเอาดิโอ้ยยังหัวยังเท่งตรึงอันนี้พี่ปั๊บภาพสุดแล้วนะบนมือถือนี่เขาล็อกเฟรมไว้แค่สามสิบเฟรมนะคนดูนะเออตีตีตีมอสหน่อยแต่ว่าพี่เนี่ยเล่น บนมือถือ
Don't just attack, try to block!
Lenovo Legion Duel สองนะมันต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นะครับอืมหรือใครอยากรู้วิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะอืมแบบนึงนะเอาอันนี้ลงมาวางก่อนสวยโคตรหล่อโคตรตรึงเอาดิ skill หน่อยดินี่เป็นไงล่ะโคตรตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเฮ้ย มาดิ มาดิ ยังรอยังที่ยังตรึงเอาดิใส่รัวๆเลยครับตอนนี้ นี่เป็นไงล่ะมาดิครับฟู ตี stun ครับสวย skill หน่อยดิเออ มัน down มัน down skill อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ฟันครับสวยเรียบร้อยครับ ตุยเย่ไปเลยดิครับน้องจริงๆมันไม่ต้องเอ้ยเดี๋ยวดูรู้สึกว่ามันไม่ต้องต่อเมาส์คีย์บอร์ดกันเอ้ยมันไม่ต้องคีย์ปุ่มอะไรก็ได้นี่หว่ามันมันมันทำมาให้แล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูโอเคคนดูวันนี้ผมลองแล้วมันไม่ต้องคีย์ปุ่มอะไรเพิ่มมันเล่นได้เลยฮ่าต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นะครับเล่นได้ปกติเลย
Are you okay? I didn't think you'd...
โอเค อุ้ยถือว่าแรมอยู่มันเหมือนเล่นบนคอมเลยนี่ปุ่มอะไรพวกนี้นะครับ
For now, keep I'm glad I saw the arena and...
ถ้าเราต่อเมาส์คีย์บอร์ดมาก็เล่นได้เลยนะ มา quest มุมบนขวามือไป let's go ลุย โคตรึงโคตรึง อ่า ไปฮะเอ่อไหนวะคุยกับคนนี้ใช่ไหมโอเค แหลมเปรี้ยเลยเด้เราไปตรงไหนต่อ แป๊บนึงนะคนดูนะ ไปลุยนะครับเราเดินได้ปกติเลยนะนี่คนดู easy bro เราสามารถหันจออย่างนี้ก็ได้นะครับเล่น เดินนะฮะหันได้คลิกขวาก็ได้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มันแล้วแต่คนสะดวกเนาะว่าเราต้องหรือว่ากดติ๊กก็ได้นะครับถ้าเราต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่แล้วนะกดเอ่อ auto เลยแล้วกัน นี่นี่เอาดิ ยังรออย่างที่เอาดิครับ เอ้ยเอ้ย quest มันให้ทำเท่าไหร่นี่ให้ตีห้าตัวนี่หว่าคนดูนะ นี่อย่างเงี้ยล่ะ skill หน่อยดิ รัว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  เว้ยแรมอยู่คนดูมันต่อมันต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นี่ถือว่าโอเคเลยนะ นี่อันนี้พี่ก็เล่นบนมือถือ Lenovo Legion นะครับภาพก็ลื่นๆประมาณนี้เลยนะฮะ อะไรอ่ะ โอเคไปตรงไหนต่อกดติ๊ก quest นะมุมบนขวามือนะครับเอ้ยมันเหมือนแนวนี่เลยนะนี่คนดูมันเหมือนอะไรนะมอนฮันเลยนะนี่มัน costume อะไรพวกนี้นะครับคล้ายๆคล้ายๆต้องพูดว่าคล้ายๆ <laughs> ไปลุย โอเค ฮะ มันให้เราไปไหนนี่ อ๋อให้เลือกใช่ไหมว่าเราต้องการที่จะ เลือกเป็นสายอะไรใช่ไหมอ๋อเลือกอาวุธเดินไปเลือกอาวุธ เอาธนูไหมล่ะคนดูธนูดีกว่านะผมอยาก อยากไปเขาเรียกว่าอะไรนะตีใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ธนูละกัน เทคบรูอ้าว เดี๋ยวแล้วทำไมเมื่อกี้มันเลือกไม่ได้ อ๋อต้องกดติ๊กนิดนึงนี่ธนูโอ้ยตูด หิวเลยฮะ อ่ะหยอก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  เชฟตัวธนูนัวตรึงนะเนี่ย นี่มันให้ดูนะครับให้ดูคัดส่ง cutscene นะครับเอาว่ะ เฮ้ยรอเท่เลยว่ะ มาธนูนัวตึงนะเนี่ยคนดูดูดิ มาตรงไหนต่อตรงนี้ใช่ไหม
Whoa! Your body. You don't know what souls are.
โอเคคุยสัก หน่อย
They're provide. Let me teach you how to unleash here.
Blade and Soul นี่ไง
This now. Press this.
อ๋อเอา พวกอันนี้ใส่ลงไปได้โอ
Press here. By pressing it, I could view a technique.
เค
Select the technique tome you want and press
แต่ภาพมันไม่ ค่อยชัดเลยเนาะคนดูนะ ต้องรอเขา optimize อะไรเพิ่มแน่นอนเลย
and hold it.
มา โอเคกด quest ต่อนะครับนี่อ๋อยิงตรงนี้ได้เลยโอเค เอาดิ แอสเอยแอสเอย ถึงจะจัดถึงจะจัดมาดิก็มาดิก็มาดิครับ อยู่ไหนดิ นี่โอ้ยิงยิงธนูติ๊กเขียวได้ดานะนี่คนดู ตึงอยู่นะไม่ธรรมดานะบอกก่อน เอาว่ะเอาว่ะ ใส่อยู่ใส่แล้วใส่ต่อ ไอ้นี่มันบังไว้ตรงเนี้ยที่มันขึ้นตรงเนี้ยนะไม่อยากให้มันบังเลย เออเอาดิ อีนี่ skill อ๋อมันมี skill ให้ใช้ด้วยนะกดอะไรพวกนี้ได้นะครับ หยิบแดดมาโอเค ไปตรงไหนต่อกด quest ต่อนะครับ ว่าพอมันมันใช้
You look tense because the finals are finals will start soon.
มาคีย์บอร์ดมันเล่นง่ายนะเนี่ย บอกเลย
Aren't you excited? Open your inventory.
คลิปครับโอเค
Do you see the big dumpling? Press it.
ใช้อันนี้สักหน่อย หยุดเวทดาวหยุด มาไปตรงไหนต่อครับ ติ๊กตรงนี้ intro โอเค ไปต่อฮะ เผลอตรึง เปิดประตูเข้าไป ชีดเอาว่า
Today's the day that everyone has been waiting for. Who will prove to be the strongest warrior on the moon water?
นี่มัน โคลิเซียมเวอร์ชั่น จีนนี่ว่าคนดู
Let me introduce you to the contenders of the day. A supernova that aims for the top.
ยังโหด มาว่ะมาว่ะ
And as for the opponent, the commander of a mystical power, Aaron!
แลมเบรียเลยแลมเบรีย เชดหืออะไรอ่ะกด skip ก่อนเลยครับ ไอสู้ใช่ไหมนี่ ไอสู้ใช่ไหม
Shall we begin?
อ๋อไอสู้โอเคเอาดิ ก็มาดิครับ สับสับ นี่นี่เป็นไงล่ะ
Dodge this?
กดชิปโอเค หลบได้ครับ กด shift โอ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อุ้ยแม่งหลบไม่ทัน หิวเลือดยังไงนี่ โอ้ทึกโพดพี่ โอ้ตายแล้ว เนี่ย
It reminds me of the old days.
เหมือนจะตาย
It's been a while. Dragon Swirl!
เรียบร้อยครับคนดู ว้ามึงจะไปสู้มึงได้ไงนะกูเพิ่งเป็นตัวไก่ <laughs> เพิ่งจะโผล่มา ว่าไงฮิก เอาว่าเอาว่าอย่างตรึงอย่างตรึง เช็ดเอาว่า
Snap out of it!
เว้ยเราแปลงร่างเหรอ เอาเลย ตั้งปีศาจ Blade and Soul ของจริงนะรอบนี้
Not here! Pull yourself together!
auto เลยเด็กครับ กด auto ได้ด้วยนะคนดูนะ นี่เป็นไงล่ะ ใส่เลยเด็ก skill โอ้ตีแรงโคตรพอเป็นพอเป็นปีศาจแม่งยังโหด มึงไก่ไปเลยนะหนูไก่ไปเลยนะน้อง จริงๆ นี่เป็นไงล่ะ ซับโดดซับโดด โอ้ดอกโคตรแรงอ่ะคนดู เออ เอาดิเอาดิ นี่เป็นไงล่ะ ฟัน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  มาดิมาดิโอ้โหมึงตุยแน่วันนี้ <laughs> อย่าหนีไปไหน
Not good.
เออ แรงนะแรงนะ แรงนะครับพี่ แรงเหมือนกันนะครับพี่เอ้ย กระกระแทกก่อนเลยเหยียบติดตัน นี่เลยครับเขาเหวาสวย โอ้ยนี่กระทึกโพดกว่าจะตีจบทั้งเกม เอาดิเอาดิแต่มัน ping นะเกมมันค่อนข้าง ping นี่คนดูดูนะผมกดปุ่มอะไรไปแม่งอย่างช้าเลยเนี่ย เออไงล่ะ อุ้ยอุ้ยแรงแรง แรงแรง แรงเอาดิ เรียบร้อยครับ เทคดาว นี่เป็นไงล่ะ เขาบอกเขาบอกตายซะถือไอ้ซัด <laughs> ตายไปซะไอ้น้องนี่ตุยเย่ครับยังตรึง เมื่อกี้นี่ยังเก่งกับพี่อยู่เลยนะคนดูนะเจอพี่ร่างปีศาจเข้าไปเนี่ยตุย เออเอาดิ เว้ย แม่งเสือกเก่ง cutscene อีก เอาเสือกเก่ง cutscene เฉย แอกลอแอกลอ นี่อะไรเนี่ย ใช้พลังเวทเหรอ ผนึกมารหรือเปล่า เฮ้ย โอ้เกือบไปแล้วนะเห็นแสงสว่างมาดีไอ้นี่ อ่า เกือบไปแล้วเมื่อกี้ อือหือ ท่านอนแปลกๆนะเราอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนมันหนีไปหมดเลยอยู่เราก็เป็นโหมดข้างนะ เจอเราโหมดข้างเข้าไปเกือบตายยกตี้ <laughs> ยังโหดยังโหดอ่าโอเคทีนี้เราไปตรงไหนต่อ intro นี่ไงตรงนี้ไง Quest complete โอเค นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมมา Blade and Soul นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับก็ตอนนี้เขาเปิดในส่วนของทดสอบนะฮะท่านผู้ชมนะเปิดเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับบนประเทศไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะท่านผู้ชมนะทั้งสองระบบนะครับก็ทั้ง iOS Android แล้วก็ พี ซี เลยนะครับยังไงก็ไปโหลดกันมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยังติดตามพี่โค้ Channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้า bye จ้าเคิร์ตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย